สองราศีค่ะที่ในครึ่งปีหลังมีเรื่องให้ต้องฝ่าฟันกันเยอะหน่อย แต่ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาดีค่ะ นั่นก็คือชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมีนนะคะ ให้มองว่าเป็นจังหวะชีวิตละกันค่ะ เพราะว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยทั้งชาวตุลและชาวมีนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องกระโตกกระตากในชีวิตนะคะ การเติบโตเนี่ยก็เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นละกัน จะได้หรือไม่ได้อะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะมีเหตุผลรองรับนะคะ แต่ในครึ่งปีหลังเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้คาดคิด หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอะไรบางอย่างในชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นได้ตั้งแต่ตัวคุณเองนั้นป่วย ตัวคนในครอบครัวป่วย สัตว์เลี้ยงป่วย หรือมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิต เกิดการโยกย้ายกระทันหันก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้น ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะต้องทำ หรือเหตุอันใดก็ตามค่ะ ที่มันอาจจะทำให้คุณอกสั่นขวัญแขวนสักนิดหนึ่ง แต่คุณเชื่อแม่หมอเถอะนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญเรื่องราวใดปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งกีดกั้นอ่ะขัดขวางขนาดไหนแม่หมอเชื่อว่าตัวคุณเองจะมีดวงคนอุปถัมภ์ค่ะ บริวารที่อยู่รายล้อมจะให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนให้การ support ที่ค่อนข้างดี มีทางออกทางแก้ค่ะ และตัวคุณเองนั้นจะค่อยๆผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ไปได้ด้วยดี แต่ขออย่างหนึ่งนะคะ คุณจะต้องมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตค่ะ วางเป้าหมายเอาไว้ว่าโอเค หลังจากฉันหายแล้ว หลังจากคนในครอบครัวหายแล้ว หลังจากสัตว์เลี้ยงหายแล้วเนี่ย คุณคิดจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อสร้างเป้าหมายในชีวิต สร้างแรง สร้างกำลังนะคะ สร้างแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะผ่านพ้นสิ่งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ มันก็เป็นการกึ่งๆการ manifest หรือการสะกดจิตให้เรามีแต่พลังงานที่ดีนะคะ แม้ว่าเหตุการณ์ในครึ่งปีหลังเนี่ย ในแต่ละคนในแต่ละเรื่องราวเนี่ย แม่หมอคงไม่กล้าการันตีว่าจะหนักหรือเบากันขนาดไหน แต่แม่หมอค่อนข้างกล้าการันตีว่าค่ะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอขอส่งกำลังใจให้กับชาวตุลและชาวมีนหนักๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญเรื่องราวใดหรือว่าไม่ว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเกิดความทุกข์ใจขนาดไหน แต่เชื่อว่าปลายทางจะมีแสงสว่างรออยู่ ขอให้ช่วงนี้คุณทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับสัตว์ค่ะ จะไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้หรือรักษากรรมดีกันไว้ค่ะ เพราะแม่หมอเชื่อว่ากรรมดีส่งผลแน่นอนค่ะ